ไอ้โจ้
ตั้งเกตั้ง เกเฮ็ดหยัง
ไปกินข้าวเนาะไอ้โจ้
ไวขนาดได้นี่เนี่ย
เสร็จหน้าเสร็จผม
ตั้งเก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 
คนป่าเนี่ยเอา
อ่ะเอาไปไปใส่
Good morning ค่ะ วันนี้พี่โดตื่นเช้านะคะ
เบิ่งเหือน
ไม่เห็นร้อนเลย ยายนี่ร้อนเกินเพื่อนแหละ
หดสวนเลย
อ่ะถ้าครูถามชื่ออะไรครับน้องพี่บอกว่า
ซื่อนักกระพงทำเนาครับ น้องพีทครับ
โอเค ไหนท่องกอไก่ซ้อมท่องกอไก่สิ
ก็เอ้ยก็ไก่ขอหาอยู่ในเราขอหวดของเรา ขอควายเข้านา
ตีนมันเลยสิ
ลอง
อยู่ในถุง
ตาโต
เอามาเนี่ยโจเก่งมา
แล้วกระเป๋ามันเอามาลูก
เด้อเดี๋ยวพี่โดจะสอนเด้อถ้าน้องพีปวดเหนียวให้บอกคุณครู เออฝันว่ายายได้หลานน้อยนำสองคนเพิ่ม
แต่ไม่เอาแล้ว
จากหลานน้อยไปเลยเป็นแฝด
ยายไม่เอาแล้ว
หรือหนูจะได้ลูกแฝดหรือเปล่ายาย
ฮะ
หนูจะได้ลูกแฝดหรือเปล่า
เออ ได้ผัวหรือยัง
ยัง
ใส่ยาเนี่ย
ใส่ให้พื้นดำมันลงพื้นข้างล่างนะ
ให้พื้นเขามันขึ้นเทิง
อืม โอ้ยคือโอ้ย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 
ถุงเท้ายานสโล
เป็นใส่ยาก่อน ใส่ยาก่อน
พี่โดจะเอาชุดไปเปลี่ยนให้หนูนะเอาใส่กระเป๋าไปเลย
อืม
เอาใส่กระเป๋าไปให้เลย
เบิ่งตัวนะโดนทีบินนะ
ตอนพี่บินอยุ่ใส่
อันนี้ไงโดนส่งโดน
บอกอันนี้บอกทรงมันเสื้อมันดีกว่านี้ รองเท้าน้องพีทนะคะ นี่คักบอสไปเดอร์แมนผู้ใด เขียนซื้อใส่บ่นี่ ครับบอก
ครับ บอกครับ
เอาใส่เองข้างเดียวนะว้าวมีไฟพร้อมบ่นี่ เหนื่อย <laughs> มีไฟด้วยอ่ะหนูใส่เองข้างเดียวเอาตัวนี้แกะตัวนี้ออกก่อน
ย่างกะทิมันจะมีไฟ
ใช่
วันนี้จู้ก็ต้องซักให้น้องตัวรีให้น้องด้วย
นี่พับตัวนี้เข้าไป ติด
ยายจะ
ติดอย่างนี้ ติดปึ๊บ เอายืน
มันใหญ่
ไหนลองกระทืบดูสิ
ทำเป็นเลยยายทำเอง
เฮ้ยคักแท้คักนี่เด็ เออมีไฟพร้อมมันนี่
คือ
กอดอก ขอดูไฟรองเท้าหน่อย อ่านไปหาตาลูกหาตามาเลยนะ
โอ้ได้สุขครับ
สวัสดีครับ
คุณ ตั้งใจเรียนนะ ไปแล้ว เหลือแต่น้อยๆนี่นี่ ไปถ่ายกับตาดิ ยิ้มแน่น้ำตานะ
ยิ้ม
ยิ้ม <laughs> คือหมอยิ้มจ้ะ
ยิ้ม
ยิ้มหน่อย
ยิ้ม
เออ โอเค กับพี่นิน
ถ่ายรูปกับน้องนิน
พี่นินนั่งให้ถ่ายรูปด้วยเนี่ย
มันเกิดก้อนโตได้
แม่
แม้นั่นแล้ว
อ้าวไม่เห็นเลยเนาะ
พี่นิน 7-8 ปีแล้วน้องพีทเพิ่ง5 ขวบเอง
แต่พี่สูงกว่า
โอ้
เอ้า ให้มันยืนมันกว่าสองขานะ
อันที่สองขามันสูงก็โตเลย เนี่ยขนาด
อืม อืม ทาแป้งให้หรือบ่
ทาแป้งทาครีม
อืม เอา
บนอินฮอลเลอร์
ครับครับครับ คะแนนมืดดอก บายบาย จ้า คุยซะ สวยงาม
ตื่นเต้นไหม ไม่ตื่นเต้นเหรอ
มาลูกมา เอากระเป๋าไว้ รองเท้านี่เขียนชื่อหรือยังครับ
เขียนแล้วครับ
โอเคครับผม
อยู่ห้องอะไร
กระเป๋าวางได้เลย รองเท้าถอดรองเท้าก่อน
เวลาเพ่นสิขี้ครับ บอกเพิ่นให้จะไปแก้บ่เป็นหาเงี้ยวหาเป็นถ้ามันไปขี้มันก็เป็น
ถอดรองเท้าน้องพีท
ถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อน รองเท้าแล้วก็กระเป๋าวางเลยเลือกจุดเลยครับผมอยากวางกระเป๋าตรงไหนครับ เห็นไหมครับ
กระเป๋าคือกันคือบอกยายบอกเอาลิขิตเขียนซื้อ
ไปห้อยไปผูก
นู่นลูก
กระเป๋าคือกัน
เห็นไหมคะแขวนกระเป๋า เอานู่นเอามาวางนี้
ตัดผมนักเรียน
วางนี้
ตัดผมนักเรียน
วางนี้เลยเอาของไว้ จับก่อนจับก่อนไม่เดี๋ยวอันนี้นะอันนี้จับไว้ของนี้
ครับขอ
ของนี้ ของไว้ของไว้ เก่ง พี่น้องไปไว้ฝั่งนู้นเอาพี่น้องไปไว้ฝั่งนู้น วันผู้ปกครองฟังได้เห็นว่ากันครูหายครูลุงหายเก่งเพราะว่า ครูลุงนะหายเก่งแท้เพราะว่าเนาะลูกเนาะแลกกันเฮา เนาะ หาพี่อะไร รู้จักพี่อะไรแล้ว รู้จักพี่อะไรแล้วคะ
พี่คิว
พี่คิวมายัง
มาแล้ว
ไปเล่นกับพี่คิวก่อนไหมคะ โอเคค่ะไปเลยไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนสวัสดีครับหรือยังสวัสดีครับก่อนเก่งมากหรือว่าจะอยู่กับครูคะอยู่กับครูไหม
สวัสดีครับ
ไปเล่นกับพี่คิว
ไปเล่นกับพี่คิวโอเคค่ะไปเลยค่ะลูก ครูละครูอนุบาลเนี่ยบ่สนใจเลยเนาะเอาลูกน้อง
เสยได้
โอ้ยเด้ออย่าให้คนที่ขึ้นนะ
โอ้ยไอคิว
เดินมาอีกเดินมาอีก
เฮ้ยไอคิวอยู่นี่
นี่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 พี่คิวนี่ นั่งกับผู้สาวอยู่นี่พี่ เดทกันอยู่ด้วยนะ เออ บ๊ายบาย
เฮ้ยไอคิว
อย่าให้เธอ พี่โดกลับก่อนนะ พี่โดกลับก่อนนะ สวยไปหมดหน้าที่
น่าก็จะไปล้างค่ะ
โอ้ยจังเลยจะตื่นนอน นี่น้องพี
ถามมาจากโมง3 โมงนี่แหละเนาะ3 โมง3 โมงแต่เก้าเขามาเอา
หรือพวกโก้เลยพวกโก้นั้นมันทำธรรมดาเขานั้นผู้สำบายกว่า
อันนี้ไม่แห้งนานตาย
หรือน่าจะคือเขาจะการสูบยาเก้าใช่ มาหัว มา
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมเมื่อบ้านแล้ว แต่ว่าอย่าขันยังห่วงตัดหน่อไม้อยู่สามหน่อ ตอนนี้นาฬิกาเสียเบิ่งบ่ได้ ว่าง9:30เลยแหละ เอาสโลถุงไป
เดี๋ยวถุง
outfit check
ถุง
กระเป๋าแม่
คุยแม่อยู่คนเดียว
เอี่ยง กระเป๋าแม่ เสื้อเราแม่ซื้อให้กางเกงซื้อเอง อันนี้ก็ซื้อเอง แล้วก็ กุญแจรถ ไหนขอดูรองเท้าหน่อยเดฟ
บอก
เท่เกิน ยิ้มหน่อยยาย
ยิ้มบ่เป็น
<laughs> เฮ็ดอีหยัง
เชี่ยวมาก
เขี้ยวหมา พีดไปโรงเรียนเหรอได้
จ้ะ
เออ โจก็ไปแล้ว แซ่บไหมหมากนะ
แซ่บ ของมาก
<laughs> คุณยายของ
จะเป็นศาสตร์หุ่นนะโอ้ยเป็นนางแบบใดแล้ว
ต้องใช่แล้วจะเอาเมื่อกันไหนก็จะบอกให้
ถ่ายยายเผาย้างย้างมาแล้วแม่
ย่างกระก้ม
เหมือนยายขันเลย คุณยาย อุ้ย ยายหายไปไหน ยายอยู่นี่ <laughs> อะสิย่างไปใส่
บ่ให้ไปใส่
หุ่น ย่าง
ย่างก็ก้ม เงยขึ้นก็บ่ได้เจ็บ
สวัสดีค่ะ
ไปหายายเขาโอ้
ถ่ายเอาตาเสา ตาเสามาไทย
ย ละห้อย
มาไทยเอาตาเสานี่ นี่ตาเสากับยายขอม
โอ้ยแม่ชาติเนาะ
มาเฮียงกันในสองเท่า
<laughs> หนึ่งสองสาม
แม่ชาติเนาะลูกเอ้ย
ยายเผาอยู่ หอบไปก่อน
ไปหยัง บ่จักทำไม
มื้อนี้มันไปพอก เพราะว่าบ่จักน้ำมันไปใส่
บ่จักแล้วคำเขาบ่ได้รายงาน ไปวันศุกร์
ไปกวน
ฮะ เรียนภาษา
อืม
หนูน่ะชื่อจูอึนเชจูอึน
พูน
<laughs>
ถ่ายไว้เพียง
ถ่ายเก็บไว้เบิ่งอะ
ภาพอันเก่าได้แล้ว
ประกาศเด้ดูนะ
พูน จักแม่ที่สั่งเพิ่นอันนี้ ของเล็กน้อย
เบอร์โทรเป็นได้ไดกินข้าวแซ่บอยู่ว่าสิซื้อลูกกบมาให้ลูกกบเพิ่นเบิด ช่วงนั้นเพิ่นบ่มืออันยายยันก็บ่มือ มาเอาลูกกบมาหมก ยายขอมโทรบ่มาบ่ช่วงนั้นมีอยู่ได้ยายขอมเอ้ย
ก็แม่นมันออกมันก็ที่แล้วนะมา
ผมยายขอมมา
ของก็ทันก็ดิ
บ่ค่อยเพิ่นยังบ่ได้ว่าน
โอ้ยเฮาทำบ่ได้ว่านเด้อดำเมา
คนที่จะ
โทษว่าวันที่22วันที่21ค่อยสิว่านสารบ่แล้วค่อยเฮ็ดหลายเป็นที่20ไร่พู้
<laughs>
ที่มันดำๆนะ มันแข็งนะ
ยายมากอดยายเผาสิ <laughs> กอดยายเผา <laughs> ดูดิหน้าแม่กับลูก จะมาปล้นครับ
เอ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะมาปล้นร้านค่ะ
มา จะปล้นเหรอจ๊ะตอนนี้มีเงินอยู่นะ มี50 บาท
ทำไมไม่มีเก้าอี้เลย
มีสิคะเชิญคุณหน่วยเอาไปตั้งอันนั้นบนแรง นะคะ
ได้เดี๋ยว
วันนี้นะคะ มีคอนาต้าขายด้วยนะจ๊ะร้านนี้นะนี่นะคะ
ขายตรง
อันนี้คิดถึงจังเลยนี่คนนี้พี่สาว
ไหนไปยืนเทียบกันค่ะ หน้าเหมือนกันไหมคะ
เหมือนค่ะและสวยกว่าด้วย เขาเคยสวยมาก่อน เคยสุดมาแล้ว คุณยายน่ะ นี่ คุณยายน่ะ สวยที่หลังเขา โอเค โดนัทมากับยายสองคน
ใช่ น้องพีชไปโรงเรียนกับน้องโจ